บิชอป นะครับ ภาษาอังกฤษนี่ หรือว่าตอนนี้เราก็เริ่มมีการทับศัพท์มา หรือเวลาที่เราใช้ศัพท์ในการสื่อสารกับ พี่น้องต่างความเชื่อ พี่น้องต่างศาสนา เราก็จะใช้คำว่า บิชอป หรือว่าแต่ก่อนเราใช้คำว่ามุขนายก
ข้างใน
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าหายไปหรือยัง ตอนนี้ก็มีคำว่า บิชอป มาแทนที่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมก็มีการเข้ารับตำแหน่งของพระสังฆราชองค์ใหม่ของสังฆมณฑลราชบุรี ซึ่งเบเดชินไปด้วยนี่นะครับ ทำไมถึงใช้คำว่าการเข้ารับตำแหน่ง จริงๆปกติการที่เขาใช้คำว่าบวชเหมือนกัน บวชพระสังฆราชนะครับ ที่เวลาเปลี่ยนสถานะจากพระสงฆ์องค์หนึ่งเนี่ย ที่ได้รับการคัดเลือกได้รับการแต่งตั้งโดยพระสันตะปาปาเนาะ ก็จะเรียกว่าเป็นการบวชพิธีบวชพระสังฆราช แต่ก็กรณีของ เอ่อ พระคุณเจ้าพระสังฆราชซิริโอสิริพงษ์จรัสศรีเนี่ย ท่านเคยบวชเป็นพระสังฆราชมาแล้ว เป็นประมุขสังฆมณฑลจันทบุรีมาแล้ว แต่ท่านได้รับการแต่งตั้งย้ายจากจันทบุรี สังฆมณฑลจันทบุรีย้ายมาเป็นประมุขสังฆมณฑลราชบุรี แต่คือท่านมีสถานะพระสังฆราชอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องบวชซ้ำนะครับ บวช การบวชสังฆานุกร การบวชพระสงฆ์ การบวชพระสังฆราชบวชแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ทีนี้พอท่านย้ายมารับหน้าที่ปกครองในสังฆมณฑลใหม่ ก็จะใช้คำว่าพิธีเข้ารับตำแหน่ง
คืออาจอาจจะบอกว่าการอภิเษกเป็นพระสังฆราช
อ่า
กับการ
อา
อำนาจการเป็นประมุขของสังฆมณฑลเนี่ย บางทีมันไม่ได้มาพร้อมกัน
อา ๆ ๆ
บางคนก็อภิเษกเป็นพระสังฆราช
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นประมุขของสังฆมณฑล แต่อาจจะทำงานใน
อ๋อใช่
สำนักหรืออะไรอย่างงี้ ยกตัวอย่างสมณทูตได้ไหม?
เออ ได้
แต่สมณทูต
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่ปกครองสังฆมณฑลใดๆสังฆมณฑลหนึ่งเนาะ
อา ใช่แต่ก็เป็นชั้นพระสังฆราช
แต่เป็นพระสังฆราช
เกิดว่าวันหนึ่งอนาคตสมมุติ สมมุตินะครับ ท่านถูกมีรายชื่อบอกว่าให้ไปประจำสังฆมณฑล ท่านก็แค่ต้องไปขึ้นบัลลังก์ไปรับตำแหน่ง
อา
ไม่ต้องไปบวชพระสังฆราชใหม่
เพราะว่าท่านเคยบวชเป็นพระสังฆราชมาแล้ว
เพราะบวชไปแล้ว
มี มีศักดิ์เป็นพระสังฆราชอยู่แล้ว แค่ว่าไปเข้ารับตำแหน่งในที่แห่งนั้นสังฆมณฑลนั้น
ใช่ เหมือนพระสงฆ์ อ่า คุณพ่อนาวบวชที่วัดอัสสัมชัญ
ๆ ครับ
จะไปวัดเซนต์หลุยส์เนี่ยไม่ต้องบวชใหม่แล้ว ก็แค่ไปรับตำแหน่งคุณพ่อปลัดเฉย
<chuckles>
ๆ
สมัยก่อนเนี่ยเคยมีเวลาที่ เวลาคุณพ่อบาทหลวงพระสงฆ์เนี่ยย้ายเนี่ย ก็จะต้องมีพิธีนะเข้ารับตำแหน่ง คืออารมณ์ประมาณเนี้ยแบบสมัยก่อนอะเออ
ใช่ เจ้าวัด
ใช่ไหม เออ นะครับ
ในต่างประเทศเราจะเห็นบ่อย ๆ ครับ
เพราะจริงๆพี่น้องอาจจะไม่ทราบ พี่น้องอาจจะเห็นแค่คำสั่งหรือประกาศโยกย้าย อ่า ประกาศเข้ารับหน้าที่ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วพระสงฆ์ทุกท่านที่ไปรับหน้าที่แต่ละที่จะมีประกาศใบ แต่งตั้งเนี่ย ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสที่นู่นที่นี่ไปเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่นู่นที่นี่เนี่ยเขาจะมีใบแต่งตั้งที่เป็นทางการนอกเหนือจากประกาศโยกย้ายอีกนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องพระสังฆราชเนี่ยโอ้ก็ซับซ้อนลงไปอีกนิดนึงไหนๆก็พูดแล้วก็ขออนุญาตซับซ้อนลงไปอีก สังฆมณฑลเราเรียกประมุข ผู้ปกครองสังฆมณฑลว่าพระสังฆราช อัครสังฆมณฑลหรือว่าที่เมื่อกี้ผมเกริ่นตอนแรกบอกเป็นสังฆมณฑลนครหรือว่าเมโทรโพลิแทนเนี่ย เราเรียกประมุขว่าพระอัครสังฆราชหรือว่าอาร์คบิชอป ท่านี้ก็ไม่ใช่อย่างที่บรดชินบอกว่าไม่ใช่พระสังฆราชทุกคนที่มีหน้าที่ในการปกครองสังฆมณฑลเท่านั้นอาจจะมีพระสมณทูตที่ไปทำหน้าที่เป็นพระสมณทูตตามประเทศต่างๆนี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมี สมณศักดิ์มีศักดิ์เป็นพระอัครสังฆราชเป็นอาร์คบิชอปอย่างเช่น พระสมณทูตวาติกันประจำประเทศไทยท่านใหม่ที่เพิ่งมารับตำแหน่งหมาดๆเมื่อตอนกลางปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเป็นอาร์ชบิชอปปีเตอร์ไบรอันเวลส์นะครับเป็นอาร์ชบิชอปใช่ไหมเป็นพระอัครสังฆราชนะครับภาษาไทยเนี่ย เอ่อท่านี้ก็จะมีบรรดาพระสังฆราชถ้าเกษียณไปแล้วอย่างเช่นพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูเกษียณ แล้ว เราจะเติมคำว่ากิตติคุณเข้าไป ก็คือพระอัครสังฆราชกิตติคุณแห่ง อัครสังฆมณฑลกรุงเทพนี่ แล้วก็จะมีพระสังฆราชที่ เอ่อเป็นพระสังฆราชผู้ช่วย มีพระสังฆราชที่เอ่อภาษาละตินเดี๋ยวขออภัยพ่อพ่อตุ่นพ่อชิดพลขออภัยด้วยผมก็ลืมคือจะมีพระสังฆราชที่ คุณพร้อมที่จะรับตำแหน่งต่อเมื่อพระสังฆราช ที่ที่ดำรงตำแหน่งประมุขอยู่ถ้าท่านสิ้นใจเมื่อไหร่ปุ๊บพระสังฆราชท่านนี้จะขึ้นเลยอันนี้เป็นพระสังฆราชที่แบบเหมือนเป็นเอ่อเหมือนเป็นผู้สืบสืบตำแหน่งเลยอะพระสังฆราชผู้สืบตำแหน่งต่อเลยถ้าพระสังฆราชประมุขปัจจุบันสิ้นใจ หรือออกจากตำแหน่งปุ๊บ
โค
จะจะมีการ
Coadjutor Bishop ใช่ไหมครับ Coadjutor โค
เออใช่ใช่คำนี้แหละ
Coadjutor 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 Bishop
เออเราก็จะอ่านเป็นภาษาละตินเนี่ยคืออันนี้คือกรณีที่ถ้าสิ้นใจหรือลาออกประมุของค์ปัจจุบันสิ้นใจหรือลาออกปุ๊บพระสังฆราชท่านนี้
เสียบเลย
ขึ้นเลยเพราะว่าเนี่ยได้รับการบวชแล้วนะบวชเป็นพระสังฆราชแล้วแล้วก็ทำหน้าที่บางส่วน ในสังฆมณฑลแล้วอาจจะเป็นผู้ช่วยนี่ของประมุของค์ปัจจุบัน นะครับแต่จะมีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นพระสังฆราชผู้ช่วยแต่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะขึ้น แทนทันทีเหมือนกัน เมืองไทยไม่มีเลยไม่มีพระสังฆราชผู้ช่วยในลักษณะนี้ เออจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้โคอาจุตอเนี่ย พระพระสังฆราชยวงนิติโยเคยเคยเป็นในลักษณะนี้นะครับและพอ เอ่อ ประมุขก่อนหน้านั้นเนี่ย ท่านแปรลอสใช่ไหม เดี๋ยวผมขออภัย <chuckles> ก่อนหน้าท่านยวงท่านอะไรครับ ท่านหลุยส์เวหรือว่าท่านแปรลอส ถ้า ถ้าพี่น้องท่านใดจำได้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ เนี่ยปุ๊บแล้วท่านยวงขึ้นเลยนะครับ นี่ แต่จะมีกรณีอย่างฟิลิปปินส์จะมีเยอะเลย เพราะว่า โอ้โห สังฆมณฑลหนึ่งนี่แบบพื้นที่กว้างใหญ่อีก ฟิลิปปินส์นี่ <chuckles> คือก็มีหลายสังฆมณฑลได้ สังฆมณฑลหนึ่งมีพระสังฆราชที่เป็นประมุขสังฆมณฑล แล้วก็จะมีพระสังฆราชผู้ช่วยด้วย บางทีสังฆมณฑลมีมีพระสังฆราชผู้ช่วยหลายองค์อีก บางทีสององค์สามองค์เลย เนี่ยบางสังฆมณฑลในฟิลิปปินส์นะครับ